จะได้ยิน สวัสดีครับ ก็อันนี้นะครับ Health Mission Program นะครับผมวันนี้จะเป็นเรื่อง ออกกำลังกายนะครับ วันนี้ก็ต่อจากเรื่องคอเลสเตอรอลนะครับ เอาตรงๆเลยฮะถ้าใครอยากจะออกกำลังกายลดคอเลสเตอรอลนะครับผม วิธีการก็คือจะต้องเพิ่มปริมาณหรือเพิ่มความหนักของโปรแกรมออกกำลังกายของท่านครับ ให้มากขึ้นกว่าเดิม โอเคไหมฮะ อันนี้ภาพเนี่ยจะไม่เกี่ยวนะอันนี้เล่าให้ฟังก่อนถ้าที่ดูอย่างงานวิจัยมาหลายๆงานวิจัยบางงานวิจัยก็สามารถลดค่าคอเลสเตอรอลได้ครับบางงานวิจัยก็ลดไม่ได้บางงานวิจัยก็เพิ่ม HDL บางงานวิจัยก็ไม่เพิ่มบางงานวิจัยก็ LDL ก็ลดอะไรอย่างเงี้ยก็ หลายๆอย่างก็มีสรุปมาเหมือนกันครับผมแต่เท่าที่ดูๆนะครับก็คือจะต้อง เพิ่มปริมาณความหนักระหว่างทำโปรแกรม ถ้ายกตัวอย่างก็คือเช่นสมมติเราวิ่งวันละครึ่งชั่วโมงใช่ไหมฮะสัปดาห์แรก3วันนี่ครับวิ่งครึ่งชั่วโมง3วันเนาะประมาณนี้ถ้าเราวิ่งตามโปรแกรมนี้ไปเรื่อยๆครับค่าคอเลสเตอรอลของเราจะค่อนข้างจะเฉยๆจะเหมือนเดิมจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเข้าไป same ๆถ้าอยากให้ได้ผลนะครับ ถ้าโปรแกรมเนี้ยท่านจะต้องปรับสมมติทำไปสัก1เดือนเนาะวิ่งครึ่ง3วันเนี่ย ท่านจะต้องปรับเป็นอาจจะวิ่ง40นาที4วันอย่างเงี้ยครับผมเดือนแรกก็ทำโปรแกรมเดิมไปก่อนเดือนแรกต้องทำ3วันแล้วก็30นาทีเนาะพอเดือนที่2เนี่ยท่านจะต้องปรับให้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ได้35นาทีก็ได้ครับจาก3วันก็เป็น4วันอย่างเงี้ยฮะโอเคแล้วเดือนที่2ทำอย่างเงี้ย2เดือนแต่ต้องมีความปรับปริมาณของการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะครับค่าคอเลสเตอรอลของท่านถึงจะดี HDL ถึงท่านจะดีขึ้นอะไรครับ LDL ลดลงประมาณนี้ฮะอันนี้ก็จะชัวร์กว่าคือจะต้องเพิ่มความหนักนิดหนึ่ง อย่างวันนี้จะสอน HIIT นะครับ HIIT นี่ก็คือการออกกำลังกายแบบ high intensity ครับหนัก หนักเลย interval ก็คือเป็นช่วงๆหนักสลับเบาหนักไปเลยหนักมากแล้วก็หนักเบาหนักเบาวิธีการนี้สามารถช่วย cardio เราได้ด้วยนะครับ ทำให้ cardio สมรรถภาพหัวใจเราดีขึ้นเผื่อใครไม่มีเวลาไปวิ่งอะไรเงี้ย ถ้าอย่างนี้อยากจะลดคอเลสเตอรอลใช่ไหมเวลาท่านทำ HIIT นะครับแรกๆก็ต้อง HIIT อาจจะ HIIT ท่าละ20วินาทีอย่างนี้สมมติใช่ไหมฮะแต่ท่านจะต้องปรับให้มันหนักขึ้นถ้าสมมติทำ20วินาทีไปได้สักเดือนนึงแล้วเดือนที่2เนี่ยแน่นอนก็ต้องเป็นท่าละ30วินาที ถ้าปกติท่านเล่น5ท่าก็ต้องเพิ่มเป็น6 7ท่าอย่างนี้เป็นต้นจะต้องเพิ่มความหนัก เนาะต้องแบบ progressive ขึ้น prolong ด้วยความจริงต้องทำต่อเนื่องสม่ำเสมอครับ prolong และ progressive ให้มันต่อเนื่องนะครับ เรามาพูดถึง HIIT ดีกว่า HIIT ไม่ใช่การออกกำลังกายที่นิยมกันนะครับ มันคือการ high intensity ครับหนัก ดูหน้าคนแรกฮะ คนแรกเดี๋ยวผมต้องเปิดสไลด์เต็มนะลืม ลืมเปิดสไลด์เต็มหน้าคนแรกนะครับยกน้ำหนักไปไงทำหน้าเอ้ยหนักโอเคก็คือต้องออกกำลังกายที่หนักหนักนี้หน้าเหยเกแล้วสลับเบาก็คือเบาก็พัก อาจจะซอยเท้าอยู่กับที่หรืออยู่เฉยๆก็ได้ครับพักหอบหอบ แล้วกลับไปหนักก็ไปยกหนักๆอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคไหมฮะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับแต่ความจริงส่วนใหญ่ฮิตเขาจะไม่นิยมยกน้ำหนักกันนะครับถ้าใช้ body weight อย่างเงี้ยยังทำได้อยู่เนาะ body weight หรือ plyometric อะไรครับผมเป็นวิ่งอะไรเงี้ยซอยวิ่งวิ่งทีๆอย่างเงี้ยก็ได้แต่นี่ผมเอาภาพยกน้ำหนักมาเพื่อเปรียบเทียบว่ามันออกกำลังออกแรงมากเหนื่อยหนักจริงๆอีกภาพนึงก็คือถ้าวิ่ง sprint เลยแบบวิ่งเต็มที่วิ่งเต็มสูบครับวิ่งหนักๆเลยเงี้ยก็คิดเนาะให้หัวใจเราเต้นสัก 90% ของ heart rate max อะไรเงี้ยวิ่งเต็มที่เลยแล้วก็หยุดพักภาพล่าง พอหยุดพักเสร็จก็กลับไปวิ่งเต็มที่อีกทีนึงก็คือหนักครับหนักอันนี้ตัวอย่างหนักหนักแล้วก็กลับมาพักเนาะแล้วก็วิ่งเร็วๆหนักแล้วกลับมาพักอย่างนี้ครับเป็นตัวอย่าง HIIT นะครับ high intensity ครับ high ก็คือสูงแล้วหนัก เหนื่อยมากเหนื่อยมากทีนี้ วิธีการนี้มันดีที่มันประหยัดระยะเวลาเนาะแต่ข้อจำกัดก็คือถ้าใครที่แบบไม่ได้ออกกำลังกายหรือกลุ่ม health risk เราเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะออกกำลังไม่ค่อยออกกำลังกายหรือออกกำลังกายไม่หนักมาก ถ้าทำ HIIT เลยนะครับบางทีอาจจะเสี่ยงการบาดเจ็บเนาะวิธีการก็คืออาจจะลดเป็น moderate ปานกลาง mid ก็เอาสักเบาๆไม่ต้องหนักหนักมากจนหน้าเหยเกแล้วก็วิ่งสักกลางๆก่อนแล้วก็พักกลางๆแล้วก็พักพอเราฝึกท่านั้นสมมติท่าวิ่งแล้ววิ่งจนกระทั่งเรามั่นใจแล้ววิ่งไม่เจ็บแล้วค่อยเพิ่มเป็นวิ่งเร็วขึ้นอย่างนี้เป็นต้นให้กลับกลายเป็น HIIT เนาะ หรือถ้าใครแบบโอ้โหร่างกายฉันแบบ mid ก็ไม่ไหว HIIT ก็ไม่มีทางถึงเลยก็เป็น LIT เลย light ขยับนิดนึงก็ได้ครับแล้วก็หยุดแล้วขยับนิดนึงแล้วก็หยุดอะไรก็ยังพอไหวครับแต่ท่านจะต้อง progress ครับ progressive progression ก็คือจะต้องเพิ่มขึ้น จะ mid อย่างเดียวต่อเนื่องยังไม่ได้ โอเคไหมฮะ อันนี้ตัวอย่างครับถ้าวิ่ง ถ้าจะวิ่งให้เป็น HIIT นะครับเราต้องวิ่งหนักๆเลยก็คือเอาเป็นคือเป็น interval นั่นแหละครับการออกกำลังกายวิ่งก็คือวิ่งแล้วก็เดินวิ่งแล้วก็เดินสลับเป็นช่วงๆทีนี้ถ้าจะให้ฮิตจริงๆเนี่ยช่วงที่วิ่งก็ต้องแบบท่านก็ต้องหนัก หนักและแรงพอเนาะแต่อย่างที่ว่าครับถ้ามือใหม่ เราเพิ่งเริ่มใช่ไหมฮะเริ่มโปรแกรมกันแล้วก็เป็น mid ก็พอวิ่งสักกลางๆ jog เบาๆก็ยังดีครับแล้วก็เป็นเดินเนาะ ใครแบบ สมรรถภาพทางร่างกายแย่มากแค่เดินก็เหนื่อยแล้วเงี้ยก็อาจจะเป็นแค่เดินแล้วก็นั่ง ดีไหมเดิน2นาทีนั่ง2นาทีแล้วก็เดิน2นาทีก็ได้ถ้า ท่านอ่อนแอมากอะไรเงี้ยค่อยๆพัฒนาแต่จะต้องมี progress นะครับเพิ่มขึ้นทำไปสักเดือนนึง ก็เริ่มจะเป็นแบบเดินเร็วได้เนาะเดินเร็วสลับกับเดินธรรมดาเดินเร็ว2นาทีเดินธรรมดาเนาะพอเดินถัดไปก็เริ่มเป็นวิ่งเหยาะๆแล้ว วิ่งเหยาะๆ2นาทีสลับกับเดินเร็วเป็นต้นพอเดินถัดไปปลายปีครับ อาจจะวิ่งเร็วขึ้นปลายปีท่านวิ่งเร็วขึ้นได้วิ่งเร็วเร็วขึ้นมานิดนึง2นาทีแล้วก็เป็นเดินช้าๆ2นาทีอย่างนี้แล้วกลับมาวิ่งเร็วๆอย่างเงี้ยมันก็จะได้ฮิต ประมาณนั้นถ้าใครแบบโหโอเคแล้วฉันไม่เจ็บทำมาถึงตรงจุดนี้ครับจากฮิตเต็มตัวเลยท่านก็ต้องซอยยิกยิกยิกเลยฮะเหมือนวิ่ง sprint เนาะ ให้มันฮิตจริงๆจะได้ผลจริงๆครับประมาณนั้นเนาะแล้วถ้าท่านมี progressive แบบนี้นะฮะ ค่าคอเลสเตอรอลก็จะดีด้วย อันนี้ตัวอย่างท่าฮิตนะครับนอกจากวิ่งส่วนใหญ่ที่เขานิยมกันนะครับฮิตจริงๆที่มันเหนื่อยก็คือเป็นอะไร squat jump เคยไหมก็คือทำท่า squat เองนะฮะย่อเข่าลงมาแล้วกระโดดขึ้นมาจัมป์ลอยขึ้นมาเลย อันนี้ก็จะทำแบบปกติก็จะไม่นับครั้งใช่ไหมฮะนับเป็นวินาทีอาจจะกระโดด squat jump นี่ครับ20วิทำไปเลยครับท่านจะได้มากได้น้อยไม่เป็นไรก็20วินาที พอครบ20วินาทีแล้วส่วนใหญ่ก็จะพักครึ่งหนึ่ง ถ้าท่านทำ20เนาะก็พัก10วิ ถ้าใครทำ squat jump 30วินาทีก็พัก15วิครึ่งหนึ่ง2ต่อ1อัตราส่วนจะ2ต่อ1ถ้าท่านแบบฉันขอแค่10วินาทีก็พอกระโดดได้ประมาณ5ครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พักก็5วิอย่างนี้เป็นต้นเนาะแต่ท่านี้จะหนักท่านี้ยกตัวอย่างเฉยๆที่เขาชอบทำกันนะครับมันจะฮิตจริงๆอีกท่านึงครับท่า burpee นะครับผมก็เป็นท่ายืนจากนั้นก็ก้มค่อยก้มลงไปก็วิดพื้น1ทีจากนั้นก็ยืนขึ้นมาอีกทีแล้วกระโดดชูมือ ท่านี้เขาก็นิยมครับทำในการฮิตเหมือนกันเนาะไว้เก่งๆแล้วลองเปลี่ยนท่าพวกนี้ก็ได้ครับมันจะหนักๆหน่อย อีกท่าหนึ่งก็จะเป็น high knee เนาะจะเป็นเหมือนเดินสอยเท้าครับแต่เขาไม่ใช่ยกขาเดินธรรมดาเขาจะกระโดดถ้าดูจากภาพกระโดดกระโดดกระโดดตีเข่ากระโดดตีเข่าเนี่ยมันก็จะหนัก ถ้าสังเกตท่าฮิตส่วนใหญ่นะครับที่เป็น bodyweight ก็จะแบบมีแรงกระแทกขึ้นมาเยอะเยอะนิดนึงเพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องเริ่มจาก LIT ก่อน แล้วไปปานกลาง mid แล้วค่อยมาฮิตเมื่อเวลาผ่านไปสักครึ่งปีอะไรให้แบบกล้ามเนื้อท่านแข็งแรง อย่าเพิ่งฮิตเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวกล้ามเนื้อเอ็นฉีกแล้วท่านจะเจ็บ หรือเลิกไปเราก็ไม่อยากให้ท่านเลิกต้องค่อยๆพัฒนาดีกว่า ถ้าต่อมาก็ jumping jack ก็คือกระโดดตบกระโดดตบแบบนักเรียนนะฮะเด็กๆอะไรนะท่านี้ก็ใช่เลยครับฮิตหนักหนักอยู่เวลาทำเราก็ทำแค่10วิ30วิอะไรก็พอสลับเบานะสลับเบา นี่ตัวอย่างครับถ้าเป็นฮิตสำหรับมือใหม่หรือผู้สูงอายุเขาก็ไม่กระโดดครับเขาก็แค่ชูมือขึ้นจากนั้นแทนที่จะกระโดดสองขาใช่ไหมเขาก็ก้าวเท้าไปข้างๆแทน ชูมือขึ้นแล้วก้าวเท้าจะก้าวเท้าไปก้าวซ้ายก้าวขวาก็เบาดีครับเหมาะกับสำหรับผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้เนาะมันก็สามารถประยุกต์ให้มันเบาได้ แต่บางคนก็มันจะกล้าเบาไปมันจะไม่ค่อยได้ประโยชน์ อันนี้ท่ามาตรฐานครับถ้ายกตัวอย่างส่วนใหญ่เมื่อกี้ก็ท่าหนักๆไปแล้วเนาะเรามาดูท่าที่แบบอาจจะเบาลงมาหน่อยนะเราก็เลือกท่าท่านสามารถเลือกท่าเองได้นะครับเลือกท่าที่มัน หนักสักกลางๆเราทำได้ บางคนอาจจะมีปัญหาน้ำหนักตัวเกินมากหรือข้อเข่าอะไรครับก็ไม่อยากให้มันแรงกระแทกสูงเนาะเดี๋ยวข้อเข่าเสื่อมหรือบาดเจ็บขึ้นมา ก็นี่ครับจะมีตั้งแต่ท่าสควอตย่อขึ้นมานี่เขาก็ทำ8ที นี่ก็ได้แล้วพักแป๊บนึงเนาะพักก็เป็น interval นะหยุดแล้วก็ตามด้วยเดินเหมือนวิดพื้นแล้วก็เดินมือไต่พื้นไต่หน้าไต่หลัง แล้วก็มี push up push up ก็จะกันดันกำแพงหรือเก้าอี้ก็ได้ครับผมอันนี้ lunge แล้วก็ก้าวขาไปข้างหน้าก็ย่อเข่า แล้วมีกระดกก้น กิวเตียนหรือเปล่าบิดนะครับทำสะพานโค้งเนาะสะพานโค้งอะไรครับแล้วสุดท้ายก็ plank plank แล้วก็มีชูมือช่วย plank แล้วก็ lift หรือจะ plank เฉยๆก็ได้นี่ท่านก็สามารถจัดเซตได้เลยจะทำ104ท่าก็ได้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันหรือจะเอาเซตนี้ก็ได้ครับผมเซตอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะแยะแต่ต้องเลือกท่าที่ท่านทำได้นะครับไม่บาดเจ็บจะมีตั้งแต่ jumping jack กระโดดตบเนาะ high knee กระโดดตีเข่านะครับ squat ย่อยองครับแล้วก็ squat กับกำแพงเนาะเอาหลังพิงกำแพงแล้วก็ทำท่า lunge ก้าวหน้าก้าวขาไปข้างหน้าแล้วก็ย่อสลับกันซ้ายขวาแล้วก็ ท่า push up rotation โอ้นี่ยากจังเลยผมยังทำไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ยผมก็จะเลือกท่าแค่1 2 3 4ไม่เอา5เป็นผมก็จะเลือกแค่ท่า1 2 3แล้วก็5แล้วก็มาทำ4ท่าพอ เนาะไอ้ท่า6นี่ยากเกินท่า4ผมก็ไม่ชอบ มันดูเบาไปนะท่าที่4อะไรอย่างเงี้ยท่านสามารถเลือกได้นะครับเลือกได้ แล้วก็มามีกันอันนี้ตัวอย่างที่แนะนำสำหรับโปรแกรม HIIT นะครับก็เอาง่ายๆเลย1แล้วก็ HIIT ความจริงมันก็ไม่ HIIT หรอกครับเป็น mid หรืออาจจะ LIT บางคนด้วยแต่หลายๆคนก็ถ้าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงมันก็อาจจะเป็น HIIT แล้วเนาะ high แล้วแค่นี้หนึ่งเลยก็ให้วิ่งครับวิ่งอยู่กับที่20วินาทีจากนั้นก็พัก10วิเนาะเบาแล้วจากนั้นไปหนักก็คือให้ทำท่า lunge นะครับอาจจะถือขวดน้ำหรือไม่ถือก็ได้ก็ได้ก้าวขาแล้วย่อก้าวขาแล้วย่อ ท่าที่2นี่จุดสังเกตก็คือหัวเข่าอย่าเลยปลายเท้านะครับ หัวเข่าพยายามอย่าเลยปลายเท้าก็ย่อได้น้อยๆก็ไม่เป็นไร จากนั้นก็พัก10วิแล้วก็ต่อท่าที่3ก็เป็น high knee อันนี้เราก็ไม่ต้องกระโดดก็ได้ครับกระโดดมันท่าจะหนักไปเนาะเราแค่ยืนขึ้นมาแล้วตีเข่าตีเข่าตีเข่าขึ้นมาส่วนใหญ่ถ้าส่วนใหญ่จะเป็นขานะสังเกตไหมฮะ ถ้าใช้ขาเนี่ยกับก้นอะไรครับกล้ามเนื้อมันมัดใหญ่มันใช้พลังงานเยอะเคลื่อนไหวเยอะครับมีประสิทธิภาพสูงสุดแต่แขนก็ใช่ว่าจะไม่ดีครับ ท่าที่3ใช่ไหมเดินตีเข่านะครับ10วิแล้วก็พัก10วิเนาะต้องตีเข่า20สิแล้วพัก10แล้วก็ท่าสุดท้ายท่าที่4ก็อันนี้เล่นก้นนะครับเล่นก้นก็เอามือเกาะแล้วก็ยกขาเตะไปข้างหลังอย่างเงี้ยครับยกขาตรงๆเตะไปเรื่องไปครับให้ตรงก้นมันหดตัวหลังส่วนบนหดตัวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหลังตรง หลังตรงอย่างเงี้ยเป็นต้น พอครบท่าที่4แล้วก็พัก10วิแล้วก็วนท่าที่1ใหม่อย่างนี้เนาะ ทำอย่างนี้ประมาณ2หรือ3รอบก็ได้ ถ้ามือใหม่เราโอ้3รอบเดี๋ยวนานไปก็2รอบพอก่อนจะได้เป็นกำลังใจ ให้เรานะครับเป็นต้น ก็น่าจะหมดแล้ว ถ้า ฮิตนี่ครับอาจแนะนำ4ท่านี้แล้วกันครับทำตอนไหนครับถ้าเมื่อกี้เรา ช่วง2สัปดาห์นี้เราก็แนะนำให้ทำ fasting เนาะ fasting ก็คือไม่ใช่หยุด อดทั้งวันทั้งคืนนะครับก็จะมีช่วงกินต้องกินให้ดีนะครับใช่ไหมครับอะไรที่กินได้เนาะออนก็น่าจะแจ้งไปแล้วทีนี้การออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องทำช่วง fast เนาะ ใคร fast กันช่วงไหนบ้างก็ได้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยอย่าลืมทำช่วงเช้าตื่นมาก่อน breakfast มื้อแรกเราท่านก็สามารถออกกำลังกายได้ เนาะ ไม่ว่าช่วงเช้ามื้อแรกของท่านจะถ้าท่านตื่นเที่ยงมื้อแรกอาจจะกินบ่ายโมง ออกกำลังกายก่อนกินได้หรือใครตื่นตี 5ครับก็ ออกกำลังกายก่อนกินข้าวสัก6 โมงนี้ก็ได้เช่นกันนี่ช่วงแรก หรือใครออกกำลังกายช่วงเย็นใครถนัดช่วงเย็นไหมครับ ช่วงเย็นก็ก่อนมื้อเย็นก็ได้ครับก่อนจะไปดินเนอร์อะไรครับถ้าท่านยังอยู่ในเวลา feeding เนาะ มื้อสุดท้ายอะไรครับก็สามารถออกกำลังกายก่อนได้แล้วค่อยไปมื้อสุดท้าย แล้วค่อยก่อน fasting ครับหรือถ้าใครจะรอให้แบบ feeding หมดเลยเช่นฉันกินตั้งแต่7 โมงถึง5 โมงเย็นอะไรสมมติ5 โมงเย็นแล้วหลัง5 โมงเย็นก็ออกกำลังกายก่อนนอนอย่างนี้ก็พอได้แต่ว่าถ้ามื้อเย็นเสร็จแล้วเนี่ยท่านจะต้องรอต้องดูด้วยถ้าท่านแบบไม่กิน carbo ไม่กินของทอดเลือกอาหารมาได้อย่างดีมันย่อยง่ายก็สักชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ออกกำลังกายได้ดูความรู้สึกตัวเองว่าไหวหรือเปล่าส่วนใหญ่กินเสร็จก็จะเพลียเนาะ แต่ถ้ากินอาหารย่อยยากสัก 2-3 ชั่วโมงก็ไปนิดนึงครับกับบางคนถ้าออกกำลังกายก่อนนอนก็จะมีปัญหานอนไม่หลับเนาะร่างกายมันถูกกระตุ้น ตื่นตัว ท่านอาจจะต้อง cool down นานๆหน่อยแล้วก็อาจจะอาบน้ำเย็นนานๆแช่น้ำเย็นให้มันร่างกายผ่อนคลายหรือเปิดแอร์ ประมาณนี้ก็คือต้องท่านต้องแบบผ่อนคลายร่างกายจากการตื่นตัวจะนอนหลับที่ดีขึ้นทีนี้ก็เป็นช่วงเวลาออกกำลังกายจะเป็นช่วงไหนก็ได้ นะครับวันนี้ก็แนะนำให้ทำท่า HIIT เนาะ สัปดาห์แรกทำอะไรจำได้ไหมครับ สัปดาห์แรกก็จะเป็น body weight เนาะคล้ายๆกับ HIIT นี่แหละ ให้เล่น body weight เป็นแบบ circuit วนไป ก็จะคล้ายๆกับท่า HIIT พวกนี้เลยเนาะแต่ ก็คือ body weight และครั้งที่2ก็จะเป็น cardio ส่วน HIIT เนี่ยเราก็แทน cardio ได้วันนี้ครั้งที่3เป็นเรื่อง HIIT ฮะสามารถแทน cardio ได้ คล้ายๆ body weight แต่ถ้าเอาให้ HIIT ถูกต้องจริงท่านก็ต้องแบบหนักๆนิดนึงแต่แน่นอนเราก็เป็นมิดไปก่อนกลางๆนะครับกลางๆเป็นมิตรกับตนเอง โอเคครับก็สัปดาห์นี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับ มีอะไรก็เดี๋ยวสอบถามในกลุ่มเลยเดี๋ยวขอปิด นำเสนอก่อนนะครับหยุดบันทึก